แล้วสำหรับคลิปนี้ Check In with Alexaa จะพาน้องสี่ขาไปทานบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่าง อิ่มคุ้มพุงตึงให้ฟินกันในห้องแอร์ ในราคาโปรโมชั่นเพียง 299 บาท ที่มีให้เลือกสรรไม่ว่าจะเป็นทั้งของคาวแล้วก็ของหวาน แถมได้พาน้องๆสี่ขาพบปะเพื่อนฝูงในร้าน เพราะร้านนี้เป็น pet friendly ด้วย จึงทำให้มื้อนี้มีความอิ่มอร่อยร่วมกัน ไปครับไปเช็คอินพร้อมกันกับเรากับ Check In with Alexaa ที่ร้านโคยะ พระราม 9สำหรับร้านโคยะอยู่ที่หลังห้างเดอะไนน์เข้ามาทางซอยพระราม 9 41 เลี้ยวซ้ายมานิดนึงก็จะพบกับร้านโคยะ ร้านนี้เป็นบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างสไตล์ญี่ปุ่น ฉะนั้นรูปแบบการตกแต่งก็จะมีความเป็นญี่ปุ่น เน้นโทนสีดำหน่อยครับ ให้ความขรึมนิดนึง แต่ก็จะมีจุดให้ได้เช็คอินถ่ายรูป ให้น้องๆสี่ขาได้เดินเล่นนะครับ สำหรับเวลาเปิดให้บริการอยู่ที่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่ง ปิดทุกวันจันทร์นะจ๊ะ และส่วนนี้คือโซนที่ลูกค้าต้องบริการตัวเองนะครับ มีมิโซะซุป น้ำจิ้ม น้ำดื่ม รวมไปถึงไอศครีม แล้วสำหรับวัตถุดิบที่นี่ก็มีค่อนข้างจะหลากหลายเลยนะครับ ถ้าสนใจรายการไหนก็ลองไปเช็คในส่วนของแพ็กเกจบุฟเฟ่ที่ตรงกับความต้องการของเรา แต่สำหรับน้องสัตว์เลี้ยงไม่สามารถทานร่วมกับทาสอย่างเราได้นะ แต่ที่ร้านใจดีก็จะมีเสิร์ฟให้น้องหนึ่งรายการด้วย ฮันแน่มาแอบทักน้องๆโต๊ะข้างๆกันหน่อยครับ น่ารักกันทั้งนั้นเลย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาลองส่องเมนูกันดู สำหรับครั้งนี้เราเลือกทานที่ราคา 299 มาลองทานกันดูก่อนครับ ซึ่งแพ็กเกจนี้จะเน้นไปที่เมนูหมู รวมไปถึงซูชิ เครื่องเคียง และผักต่างๆ และเมื่อออเดอร์แล้วทางน้องพนักงานก็มาตั้งเตาถ่านกันเลย นั่งรอได้ไม่นาน เครื่องเคียงก็มาเสิร์ฟครับ ซึ่งช่วงเวลาในการฟินสำหรับมื้อนี้ สามารถทานได้อยู่ที่ 1 ชั่วโมง 45 นาทีเลยนะ มาครับดูหน้าตาเมนูใกล้ๆกันสักหน่อย เริ่มต้นกันด้วยข้าวผัดกระเทียม ไชเท้าดอง กิมจิ แล้วก็ยำสาหร่ายครับ ซึ่งครั้งนี้เราพาน้องๆมา 2 ตัว ทางร้านก็จะมีให้มื้อพิเศษสำหรับน้องๆ จัดกันไปเลยคนละชุดครับ ส่วนของเราที่ออเดอร์ไว้ได้ไม่นานก็มา สำหรับรายการนี้เป็นหมู3ชั้นสูตรดั้งเดิม ส่วนรายการนี้ก็จะเป็นสันคอหมูยากินิคุนั่นเอง ตัวเนื้อลายสวย สไลด์บางขนาดกำลังดี ถ้าอยากจะทานเนื้อให้ได้อรรถรสก็ต้องทานผักเครื่องเคียงกันหน่อยครับ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดฟักทองข้าวโพดหรือว่าจะเป็นผักคอสหรือหากอยากจะเสริมผักไหนก็ลองสั่งกันดูนะแล้วเมื่อเตาร้อนแล้วก็มาลุยกันเลยครับ แล้วระหว่างรอเนื้อให้สุกก็มาจัดรายการนี้กันหน่อยไก่คาราเกะรายการนี้บอกเลยมีเบิ้ล หรือถ้าอยากจะทานแบบซูชิก็มีเช่นกันนะครับเป็นรายการนี้เลย ซูชิไข่กุ้งซูชิไข่หวานซูชิปูอัด ทานเป็นออเดิร์ฟกันไปก่อนครับแล้วระหว่างรอเนื้อสุกอีกรายการหนึ่งที่เราต้องจัดแน่นอนนั่นก็คือน้ำจิ้มปรุงเข้าไปครับใส่ทั้งกระเทียมแล้วก็พริกสด ส่วนตัวเราชอบรสชาติจี๊ดจ๊าดจัดพริกเยอะหน่อยครับ ระหว่างที่เราพลิกเนื้อไปมารอให้สุกก็มีเจ้าสี่ขาสองตัวกระวนกระวายอยากจะทานแล้วก็จัดให้กันก่อนเลยค่อยๆทานกันนะฟันหน้ายิ่งน้อยๆอยู่ และส่วนของเราเมื่อสุกก็บรรเลงกันเลย มาลองไก่ทอดกันสักหน่อยแตะมายองเนสเด็ดเลยกินเนื้อก็ทานคู่กับข้าวกระเทียมอร่อยดีนะอ้อที่สำคัญอย่าลืมน้ำจิ้มนะครับ ส่วนซูชิก็จัดกันไป ปิ้งไปปิ้งมาจนถ่านรู้สึกเริ่มหายร้อนแล้วครับเรียกพนักงานมาจัดการได้เลยนะ น้องๆพนักงานน่ารักบริการดีอยู่ครับ และเมื่อเตาถ่านพร้อม ก็ลงกันต่อสิครับจะรออะไร และแน่นอนเรามาทานบุฟเฟ่ต์เมื่อรายการไหนโปรดก็ออเดอร์กันต่อเลยครับส่วนเราชื่นชอบสันคอหมูก็จัดกันไปเลย มื้อนี้ฟินทั้งรสชาติฟินกับการทานกับน้องๆและไก่คาราเกะก็อร่อยไม่ใช่ย่อยฉะนั้นก็ต้องออเดอร์กันต่อสิครับ ทานให้อร่อยอย่าลืมจุ่มกับซอสหรือจะโรยเกลือหิมาลัยสักนิดโรยพริกไทยดำสักหน่อยก็อร่อยมีเสน่ห์แตกต่างกันออกไปนะ และเมื่อจบของคาวก็ต้องตบกันด้วยของหวานครับมีไอศกรีมให้เลือกหลากหลายรสชาติเลยครั้งนี้เราเลือกทานเป็นรสชาเย็นกับรสสตรอเบอรี่ แล้วพอทานเสร็จก็มานั่งเล่นนั่งหอมนั่งลวนลามน้องสักหน่อยหรืออยากจะพาออกไปเดินเอ็กเซอร์ไซส์ก็ทางนี้ได้นะครับ และนี่แหละครับบุฟเฟ่ที่โคยะ ความสุขกับน้องๆในห้องแอร์1 ชั่วโมง 45 นาทีมื้อนี้อิ่มให้ฟินพุงแตกไปด้วยกัน แนะนำใครสนใจทำจองกันไว้หน่อยก็ดีนะครับเพราะวันที่เราไปเป็นวันธรรมดาโต๊ะก็เต็มอยู่นะ หากเพื่อนๆท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย